ระหว่างสีเขียวฟ้าแดงส้มพี่ๆชอบสีไหนกันคะ เพราะว่าวันนี้นะเรามาฟังคำทำนายดีๆนะคะ ดูได้ทุกคนเลย เป็นการเลือกสีสีนี้นะคะ สีเขียว สีฟ้า สีแดง สีส้ม เลือกมาคนละหนึ่งสีค่ะ และก็เพื่อเป็นการทายนิสัยเบื้องลึกของแต่ละคนนะคะ และเส้นทางของชีวิตค่ะ ต่อจากนี้จะพบเจอสิ่งใดบ้างภายในใจและดวงโดดเด่นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เลือกมาคนละหนึ่งสีค่ะ และก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณคำทำนายดีๆปังๆเลิศๆแบบนี้นะคะ โดยแม่หมอไอซ์แมรี่เจนด้วยค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยอ่ะอย่าลืมนะคะ เลือกมาคนละหนึ่งสีกดสาธุน้อมรับคำทำนายเข้ามาก็ได้เลยดูได้ทุกคนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนราศีอะไรเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ พิมพ์เข้ามากันได้เลยค่ะ กดสาธุเข้ามารัวๆนะคะ เปิดโชคลาภเปิดดวงชะตาดีๆกันค่ะ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มฟังกันเลย กลุ่มแรกนะคะสำหรับคนที่เลือกสีเขียวนะคะ คุณเป็นคนรักความสงบค่ะ ชอบธรรมชาติแต่มีความรู้สึกละเอียดอ่อนในเรื่องของศิลปะค่ะ คุณชอบเป็นคนนิ่งๆค่ะ แต่ลึกๆแล้วคุณเป็นคนโรแมนติกนะ งานที่ต้องใช้ความอดทนคุณจะทำได้ดีค่ะ แต่ไม่ชอบการกดดันจากคนรอบข้างนั่นเอง และคุณก็ไม่ชอบการแข่งขันด้วยค่ะ คุณเป็นคนคิดเยอะค่ะ และเจอปัญหาในชีวิตที่หลากหลายมากๆเลย บางครั้งนะคะ บางทีคนก็ไม่เข้าใจคุณก็มีนะคะ แต่คุณก็ยังพยายามใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เป็นอิสระสุดๆนะคะ มีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวค่ะ มาดูที่เรื่องการงานการเงินนะคะ คุณมีโอกาสที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ต้องระวังเรื่องการใช้เงินสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยสำหรับคนที่เลือกสีเขียว ต่อมาสำหรับคนที่เลือกสีฟ้านะคะ คุณเป็นคนเก็บแผลในใจนะคะ ไว้ในลึกก้นบึ้งของหัวใจเลย คุณเป็นคนคิดมากและกังวลเยอะมากๆเลย มักจะทุ่มเทให้กับชีวิตที่เต็มที่ค่ะ และชอบการวางแผนเผื่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันด้วย คุณเป็นคนฉลาดค่ะ และก็เข้าใจคนอื่นได้ดี แต่เป็นคนอ่อนไหวนะคะ ทนกับความกดดันมากไม่ค่อยได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ คุณมีเทวดาคอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอด คุณควรทำบุญแบบให้มากกว่าขอดูนะคะ แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพใจตัวเองดีๆด้วยนะคะ ว่าคุณอาจจะมีสุขภาพจิตใจที่ย่ำแย่มีเรื่องให้คุณคิดเยอะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าเดือนพฤษภาคมนี้นะจะมีข่าวดี เรื่องการเงินสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ แค่ลองผ่อนคลายแล้วก็อย่าคิดมากไปนะคะสำหรับคนที่เลือกสีฟ้า และสุดท้ายสำหรับคนที่เลือกสีแดงค่ะ คุณมีเป้าหมายกับชีวิตที่ชัดเจนและตั้งใจทำทุกอย่างให้สำเร็จ ไม่ชอบพึ่งพาใครนะคะ และก็ไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใครด้วย เพราะเคยเจอคนหักหลังมาก่อน คุณอาจใจคนเก่งนะคะ ปากอาจจะดูแรงแต่เป็นคนใจดี ชอบความสงบไม่ชอบความวุ่นวายนะคะ ชอบอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของคุณนั่นเองค่ะ คุณเป็นคนหาเงินเก่ง วางแผนได้ดีค่ะ แต่ต้องระวังเรื่องการใช้เงินฟุ่มเฟือยนิดนึงนะคะ ระวังโดนโกงได้ง่าย ๆด้วยนะคะ และก็อย่าไปเชื่อใครง่าย ๆนะจ๊ะ เรื่องสุขภาพควรดูแลเรื่องความดันหรือระบบเส้นเลือดนั่นเองเพราะช่วงนี้คุณอาจจะปวดหัวหรือมือชาได้ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ค่ะ ช่วงบั้นปลายของชีวิตส่วนใหญ่มักจะสุขสบายดี แนะนำนะคะให้เก็บเงินไว้สำหรับตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็อย่าไปไว้ใจใครมากเกินไป เพราะบางทีนะคะ เราดีกับเขาเขาอาจจะไม่ได้ดีกับเราขนาดนั้นนะคะสำหรับคนที่เลือกสีแดง และสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่เลือกสีส้มนะคะ ความสุขที่แท้จริงคือความสงบในครอบครัวค่ะสำหรับคุณนะคะในชีวิตนะคะ ตอนนี้ราบรื่นดีมากค่ะ พอกินพอใช้คุณไม่ชอบการแข่งขันหรือทำตามคำสั่งใครนะคะ เป็นคนหัวรั้นด้วย และมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นเยอะค่ะ บางครั้งนะคะ คุณต้องแบกภาระหนักจนต้องแอบร้องไห้ ซึ่งไม่ใช่คนอ่อนแอนะคะ แค่ปลดปล่อยเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนการร้องไห้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดนะคะ เป็นการปลดปล่อยการร้องไห้ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะคะ อย่าเก็บไว้คนเดียวเนาะคุณเข้าใจคนอื่นได้ดีค่ะ แต่คนอื่นมักจะไม่เข้าใจคุณ ตอนนี้คุณกำลังเจอเรื่องเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่ะ เช่นเรื่องบ้าน เรื่องงาน เรื่องการเงินนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะคุณมีครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่ค่ะ คุณฝันแม่นสุขภาพก็ระวังเรื่องภูมิแพ้ คุณมักจะฝันแม่นค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะ ควรระวังเรื่องภูมิแพ้และการนอนหลับไว้ให้ดีด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ คุณมีเสน่ห์และขยันมากๆ สิ่งดีๆกำลังเข้ามาค่ะ ขอแค่ให้สู้ต่อไปนะคะสำหรับคนที่เลือกสีส้ม อ่ะเป็นไงบ้างอย่างที่บอกดีทุกสีเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดสาธุน้อมรับคำทำนายนะคะ เปิดรับเปิดโชคนะคะ น้อมรับแต่สิ่งดีๆกันนะคะสำหรับครั้งหน้าดวงไหนเฮงดวงไหนปังจะกลับมาเล่าให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ